สวัสดีครับสีพลรถยนต์ไม่ใช่แหมดูคลิปเขามากไปนะครับ ก็ เป็นแฟนคลับพี่เขานะครับ วันนี้นะฮะเรามาดู หัวแร้งบัดกรีนะครับ คืออันนี้นะ ยี่ห้อ Total นะครับแหมแบบ สี่สิบ วัตต์เท่านั้นเอง เขามีถึง หนึ่งร้อย วัตต์ด้วยกันนะครับ แต่ผมเอาแค่ สี่สิบ วัตต์มาก็พอ อันนี้ใช้กับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับเนี่ยเขาเขียน สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ ที่ ห้าสิบ ถึงหกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนื่องด้วยนะฮะ ผมอยากจะบอกเลยจะมามา pure unbox จริงๆ เพราะว่าอันนี้ผมยังไม่ได้แกะนะครับ เนื่องด้วยเนี่ยผมซื้อพวก หัวแร้ง แต่ก่อนตอนเด็กเลยนะ ก็ ชอบทำสายขาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สายขาดบ้าง บางทีก็สายขาดในบ้างอะไรเงี้ย ก็ต้องมานั่งแบบ เอามามือมาม้วนพันกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็ต่อได้แต่ว่ามัน มันต่อไม่สุดแล้วก็ต่อไม่สนิทซะทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องหาตัวช่วยมาบัดกรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวตะกั่วที่มาเชื่อมนะครับ หรือว่าตัวหัวแรงที่ใช้ คือ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย ใช้กันไปอยู่แล้วนะไอตัวเนี้ยถ้าถ้าเป็นช่างนะครับ ความร้อนอะไรไม่ต้องพูดถึงนะ พูดถึงความทนทานแล้วกัน อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะทนขนาดไหนนะครับ แต่คิดว่ามันจะดีกว่า ซื้อราคา สิบ บาท ยี่สิบ บาทนะ จริงๆผมไม่ได้ผมไม่ได้อะไรกับ สิบ บาท ยี่สิบ บาทแล้วซื้อได้นะครับ แต่เผอิญว่าผมเคยซื้อมาแล้วมันใช้อยู่เนี่ย แล้วอยู่ดีเนี่ย ตัวตัวปลั๊กอะครับ มันช็อต มันช็อต มันร้อนมากๆ มันช็อตแบบมาประสานแล้วไฟลุกให้เห็นเลยครับ ดีนะครับว่าผม ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ก็ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ามีกำลังทรัพย์พอประมาณนึง เราจะซื้อยี่ห้อที่ มีต่อสายดินได้ ไหมดีกว่าไหมถ้าเราจะ มันจะปลอดภัยกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันถืออยู่กับมือแล้วมันใช้ความร้อนนะฮะ ก็เห็นยี่ห้อนี้มันปึกดีนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาจะแถมไอ้หัวขั้วที่มาต่อตรงสายดินหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่าแถมนะครับ ถึงแถมมาทุกท่านก็อาจจะหักทิ้งหรือเปล่า อันนี้ไม่แนะนำให้หักทิ้งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยดีกว่านะครับ เขาก็ไม่ได้อะไรมากก็แค่ติดแม็ก ติดแม็กมานะครับ แต่ผมก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขียน เขียนกระป๋องไว้ข้างอ้าวไม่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 เราเราดูคลิปพี่เขามากไปเรา เราต้องใจเย็นๆนะครับ ก็แกะ แกะแม็กแบบเขาเรียกอะไรอะถนอมกล่องแล้วกันนะครับ แกะ ดีๆหน่อยนะ เผื่อลูกหลานครับไว้ ไว้ลูกหลานจะใช้งานอะไรอย่างนี้ก็ ใส่กล่องให้แกได้นะครับ อ่ะ ก็ เรียกว่า จริงๆผม ผมเอามือแกะไปเลยก็ได้นะแกะแบบนี้ก็อันตรายนะครับไอ้คัตเตอร์แม่งดีดเอานะ แต่ก็ ทำไงได้ครับคือแบบอยากจะแบบ save กล่องไว้นะฮะ เอาไว้ ไม่รู้จะ save ไว้ทำไมนะเพราะว่ามันก็ แกะแล้วมันก็ทิ้งนะฮะ อ่ะ แต่แต่แนะนำเลยนะครับใส่ถุงมือไว้นะครับเราก็ จริงๆแม็กมันดีดนี่ก็ใส่แว่น ใส่แว่นที่ตาไว้กันก็ได้ครับเพราะว่าถ้ามันดีดเข้าตานี่บอกเลยก็ เจ็บนะฮะ อ่ะเก็บใบมีดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าข้างในจะเป็นแบบที่ผมเอ่อ พูดหรือเปล่า อ่ะต้องขออภัยนะครับเผอิญว่าตัววอลลุ่มมันแถบมันหายไปผมก็กลัวว่าไมค์ เอ่อไร้สายผมมันจะไม่ได้ยินเสียงนะก็เลยขอคัดแล้วกันอันนี้ก็เลยเป็นแบบเพียว unbox ที่ ต้องมีคัดนะครับเพราะว่า กลัวเสียงหายไม่ใช่อะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะต่อเลยเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะก็แค่แกะแม็กนะครับแต่เป็นขอ sound check นิดนึงก็คือแถบ แถบโปรแกรมผมเอ่อมันหายนะครับก็เลย ขอ run แอปใหม่แล้วกัน อันนี้เป็นรุ่นเอ่อ ที อี ที นะครับหนึ่งสี่ศูนย์หกนะฮะเดี๋ยวมาดูข้างในกัน ข้างใน จะมีตัว น่าจะเป็นแท่นวางนะครับ วางกันเขาเรียกอะไรอ่ะ กัน กันมันโดนพื้นโดนอะไรอย่างเนี้ยนะครับถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยเนี่ยมันมีรูปอยู่นะ เนี่ย how to shoulder head and shoulder นะครับ ก็เอาอันนี้มากันได้นะครับเพื่อกันร้อนนะครับสำหรับใครที่ไม่มีแผ่นยางกันร้อน อ่ะ แล้วผมก็ว่าแล้วว่าเขาไม่แถมไอ้ตัว หัวเขี้ยวนะครับของ อ สายดินนะครับก็คงต้องไปหา มาใส่เชื่อว่าหลายๆท่านรวมทั้งผมด้วยก็คงไม่มาหามาใส่เนี่ยครับดูสายนะฮะ มันผิดคุณภาพมันผิดกันไหมอ่ะ ถ้าเทียบกับพวก ร้าน เอ่อเขาเรียกอะไรราคาหลักสิบนะครับอันนี้ อันนี้หลักร้อยอัพนะครับ ถ้าหนึ่งร้อยวัตต์นี่ก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับ เห็นผมเห็นเฉียดเฉียดเนี่ย ร้อยวัตต์นี่มีสามร้อยกว่าบาทก็มีนะ แล้วก็มีแบบ ที่ใช้แบตเตอรี่ก็มีนะครับ ต้องแต่ต้องใช้แบตเตอรี่ของ Total เขานะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เสียบปลั๊กดีกว่านะฮะ เนี่ยดู เขามีแบบขอบยางนะ คือเอาเอาง่ายๆคือมันมันปึกแล้วกัน ดูสายเลยฮะ สายก็โคตร เบอร์แม่งโคตรใหญ่อะคือแบบมันมันสี่สิบวัตต์ยังให้ มาขนาดนี้เริ่มเหลือๆนะฮะ เพราะฉะนั้น อันนี้ขึ้นอยู่กับเวลาเอาไปใช้แล้วล่ะว่าว่ามันจะทนแค่ไหนแล้วหัวคุณภาพ ของหัวหัวแรงเนี่ยนะครับ แต่จริงๆมันถอดเปลี่ยนได้นะ เอาเป็นว่า มันอาจจะไม่ต่างกับยี่ห้อหลักสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ มากนะนะครับ แต่ว่ามันได้ความ ความปึกของของหัวปลั๊กนะครับ ผมไม่รู้จะบอกไง แต่ว่า จากที่เล่นพวกโซล่ามาไฟกระแสหรือว่าอะไรเนี่ย สำคัญมากนะครับ เรื่องสายเรื่องเขี้ยวต่อเนี่ย เพราะว่าถ้ามันไม่ดีเนี่ย มีมีอาร์คมีอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ แย่นะครับ บอกเลย เพราะฉะนั้น เอาเอาว่าไม่ไม่เชิงรีวิวผลิตภัณฑ์เท่าไหร่ แต่เอามาให้ดูแล้วกันว่าหัวแรงนะครับ ควรจะประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยนะ ก็เขาบอก one stop two station นะครับ ก็น่าจะอย่างนั้นนะครับ แต่ผมเพิ่งมียี่ห้อนี้ กับ product นี้ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะแบรนด์นี้นะครับ อันนี้อันแรก นะ กลับมาให้ดูกันครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สีพ่นรถยนต์ ไม่ใช่ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Block it, just like that. Block it, eh, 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 block.